เอาละค่ะ ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมินะคะ ตอนนี้เนี่ยเปิดสายแล้ว เริ่มเปิดสายแล้วที่จะโทรเข้ามาในรายการได้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด
หกเจ็ดหกหนึ่ง
หก เจ็ดหกหนึ่ง นะคะหรือว่าส่งข้อความมาได้จาก เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เจ็ดนะคะ
ครับ
ส่งข้อความมาในเพจก็ได้ในคอมเมนต์นะ เดี๋ยวทยอยอ่านอย่างข้อความแรกค่ะ อาจารย์คะมีเพื่อนๆถามมา
อืม
บอกว่าพระปิดตาพิมพ์เล็กแจกครอบครัวหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวค่ะ
ปิดตาหลวงปู่ยิ้ม ปู่ยิ้มวัดหนองบัวพิมพ์อะไรนะครับพิมพ์เล็ก
ใช่ค่ะ ไม่ได้บอกว่าพิมพ์อะไร
อ๋อพิมพ์เล็กใช่ไหมครับพิมพ์เล็กก็ถ้าสวยนะครับสตาร์ท
อ๋อพิมพ์เล็กบอก
อ่าสตาร์ทกันที่หนึ่งแสนขึ้นไปนะครับ
<laughs> อืม ค่ะ นะ อ่า แล้วก็พี่บัณฑิตถามบอกว่า อ่า นี่ถามไปแล้วนะคะ แล้วก็คุณ
อืม
คุณอโนไทยถามว่าเหรียญพ่อเสงมีสร้างไหม เขาเล่นกันปีอะไร
นี่ ส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นเหรียญพ่อเสงเนี่ยจะเล่นเหรียญรุ่นแรก
ค่ะ
รุ่นแรกเนี่ยออกเมื่อปีหนึ่งศูนย์ถ้าจำไม่ผิดนะครับปีหนึ่งศูนย์รุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญเสมา
อืม ค่ะ
เสมาครึ่งองค์นะครับ
อืม
เอ๊ะเขาเขียนว่าพระครูเสงหรือว่า ไม่ได้เขียนไม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นพระครูหรือเป็นอะไรเนี่ยนะครับพระครูเสงแต่ปีพศเนี่ยระบุไว้ด้านหลังชัดเจนนะครับปีสองห้าหนึ่งศูนย์
ค่ะงั้น อ่า ค่ะ นะอ่ะขอสายแรกเลยค่ะ
นะนะครับ
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหล
เชิญถามได้เลยครับ
อ๋อ การถามไอ้ วัดวัดอะไรวัดขุนอินทร์ประมูลน่ะอ่างทองอ่ะแพงไหมครับผม
ไม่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 แพงครับเงียบๆนะครับยังอยู่หลักร้อยอยู่สองสามร้อยอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อ๋อครับผมครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม
ครับ ครับผม
ค่ะ อ่ะ โทรเข้ามาได้เลย
อ่าเขียนเขียนไว้อาจารย์เสงอืม
อ่าเขียนไว้ว่าอาจารย์เสงนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่พี่โนไทยถาม
ครับผมปีสองห้าหนึ่งศูนย์เล่นนะครับสวยๆเนี่ย
สองห้าหนึ่งศูนย์
เนื้อฝาบาทรู้สึกว่าจะแพงที่สุดมั้งฝาบาทอาปาก้าทองแดง
อื ม
ฝาบาทน่าจะแพงสุดนะครับ
ค่ะ อ่ะคำถามต่อไป
อยู่หมื่นต้นๆนะครับ
ค่ะ คำถามต่อไป พี่อภิชาติถามว่าลูกอมพระคุณลืม ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาครับลูกอมพระครูลืมเนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณหมื่นสองหมื่นนะครับพระครูลืมวัดอรุณนะครับพระครูลืมวัดอรุณเนี่ยท่านท่านมีลูกอมเมฆสิทธิ์ซึ่งโด่งดังมากนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราจะไปหาเมฆสิทธิ์ของหลวงพ่อทับเนี่ยมันหาไม่เจอนะครับต่อให้หาเจอก็แพงมาก
อ่า ค่ะ อืม
นะครับองค์หนึ่งเป็นแสนว่ากันแส้นสองแสนสามแสนนะครับถ้าเป็นลูกอมเมฆสิทธิ์ของหลวงพ่อทับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าทุนทรัพย์น้อยๆเนี่ยก็สามารถใช้ของพระครูลืมได้นะครับพระครูลืมวัดอรุณได้เหมือนกันเพราะว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ท่านเป็นศิษย์นะครับเป็นศิษย์ของหลวงพ่อทับนะครับ
โอ ค่ะ อืมได้เหมือนกัน อืม ค่ะเมื่อ
นะเคยไปศึกษาเล่าเรียนอยู่กับหลวงพ่อทับวัดทองเช่นเดียวกันนะลูกอมของท่านสีจะอ่อนนิดนึงนะครับเป็นเขียวอ่อนๆไม่เขียวเข้มเหมือนของครูบาอาจารย์แต่
อา ค่ะ ค่ะ
ใช้ได้ดีนะครับใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ
ใช้ได้เหมือนกัน ค่ะอ่ะ สายต่อไปเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ จะถามหลวงพ่อโสธรรูปหล่อทองคำนะ ของกรมตำรวจปีแปดศูนย์อ่ะแปดศูนย์อ่ะเล่นราคาเท่าไหร่ครับ
ปีอะไรนะครับ
เออของของกรมตำรวจแปดศูนย์อ่ะ
อ๋อแปดสิบปีกรมตำรวจใช่ไหมครับ
ครับ
ของคุณอาหนักบาทหนึ่งหรือว่าหนักบาทห้าสิบ
องค์ องค์ใหญ่ครับ
ฮะ
องค์ใหญ่อ่ะมันมีองค์เล็กองค์ใหญ่นะรู้สึกเป็นองค์ใหญ่อ่ะ
อ่าถ้าถ้าองค์เล็กบาทหนึ่งองค์ใหญ่บาทห้าสิบถ้าเป็นองค์ใหญ่เนี่ยราคาจะอยู่ที่แสนห้าขึ้นลงนะครับ
องค์ อ๋อ
ครับ
แล้วแล้วรุ่นเก้าศูนย์ล่ะเก้าศูนย์ล่ะ
เก้าศูนย์ยังเงียบๆอยู่นะครับยังบวกราคาทองมาประมาณสักไม่กี่ตังค์เอง
อ๋อ อ๋อแปดตัวนี้ประมาณแสนห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับถ้าน้ำหนักบาทหนึ่งพระสวยๆเนี่ยอยู่ราคาอยู่ที่แสนห้านะครับส่วนถ้าเอ้ยส่วนถ้าบาทหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณแปดเก้าหมื่นแสนแต่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยประมาณแสนห้าครับ
อืม
มันเป็นเป็นเป็นเรื่องพ่นทรายเนอะใช่ไหมครับ
ครับผมใช่เป็นพ่นทราย
มี มีมีพ่นทรายอย่างอย่างเดียวใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
มีพ่นทรายอย่างเดียวใช่ไหมครับ
มี มีพ่นทรายเนื้อ
เป็น
พ่นทราย
เดียวเหรอ
พ่นทราย
ส่วนใหญ่เขาพ่นยิงทรายหมดทุกเนื้อครับ
ครับ อ๋อ
อ่าแล้วก็จะมีแบ่งแยกมาตอนหลังพอยิงทรายเสร็จเขาก็จะมาเอาแบ่งมาจำนวนหนึ่งขัดเงาอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
นะคะ ก็ ก็ราคาเท่าไหร่นะอาจารย์เมื่อกี้ฟังไม่ถนัด
อืม บาทหนึ่งเก้าหมื่น
อืม
แสนอ่าบาทห้าสิบแสนห้า
อ๋อ
อ่า
ราคาประมาณนี้นะคะ
ครับผม
อาจารย์ขอ ขอย้อนกลับไปถามของพี่อภิชัยอีกนิดนึงนะที่ถามเกี่ยวกับลูกอมพระครูดื่มอะนะคะว่าจริงๆแล้วอะ
อืม อืม ลูกอมเนี่ยไม่ใช่ฮอนนะ
<chuckles> อ้าว เดี๋ยวจะถามหนูลืมคำถามเลยเห็นไหมเนี่ย
<laughs> อ้าวเห็นไหม
อ่า เห็นไหมเนี่ย ก็ยังไม่ได้แก่นะ
ลูกอมเนี่ยนะครับ
<laughs> ออกตัวก่อน
<laughs> ลูกอมเนี่ยในอดีตสมัยโบราณนะครับเขาจะมีทั้งแบบเป็นเนื้อผง
ค่ะ อืม
อ่าเนื้อดิน
ค่ะ
เนื้อสำริดนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์แล้วแต่ครูบาท่านนั้นจะสำเร็จแร่ธาตุอะไร
อืม ค่ะ อ๋อ
บางคนสำเร็จผงก็เอาเนื้อผงเนี่ยพอตำพระทำอะไรสมมติสมมติว่าทำสมเด็จอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอ๊ะเนื้อมันเหลือนะเอามาปั้นเป็นกลมๆกลมๆอย่างเงี้ยเอามาผสมนู่นผสมนี่แจกให้ลูกศิษย์นะครับ
อืม ค่ะ งั้นเดี๋ยวถามต่อขอรับสายก่อน
อืม
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผมคุณป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอจำเสียงได้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์โชคดีนะคะ
ครับ
จะถามนะอาจารย์พปลนะ เป็นทองที่ทองคำที่คนป้าเคยขายอาจารย์
ครับ
เคยให้อาจารย์นะ
อืมอืมอืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มันมีอยู่อาจารย์มีบาทหนึ่งแล้วก็มีสองสลึงแล้วก็มีแล้วก็มีสลึงหนึ่ง
มันเป็นเหรียญกลมเหรอครับ
ค่ะเหรียญกลมแล้วก็เหรียญเป็นรูปรูปของ อาจารย์ที่เก้าอ่ะ
อ๋อมีราคาติดหน้าเหรียญใช่ไหม
ค่ะบาทหนึ่งห้าสิบ
บาทหนึ่งห้าสิบใช่ไหม
แล้วก็สลึงหนึ่งสลึงกลม
อ๋อครับพวกนั้นพวกนั้นจะจะไม่ค่อยแพงเหมือนเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญที่ระลึกเหมือนที่คุณอ่าป้าเคยขายผมมา
เหรอ
อันนั้นสามรอบอย่างนั้นนะเขาเล่นเป็นหลักอยู่แล้ว
อ่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นกับตอนนี้ไม่เหมือนกันนะตอนที่ป้าขายอะได้ราคา
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ย
ลง
ลง
ราคาลง
พวกพวกนี้จะบวกราคาทองมาแค่นิดหน่อยนะครับ
ลงเหรอฮะ ประมาณเท่าไหร่อาจารย์
บาทหนึ่งถ้าน้ำหนักบาทหนึ่งก็อยู่ประมาณห้าหมื่นนะครับ
ห้าหมื่น
ใช่ครับ
โอ้โหลงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ไม่ไม่ไม่ใช่เหรียญสามรอบนะเหรียญสามรอบยังยังอยู่ประมาณแปดหมื่นแสนอยู่
ค่ะ
นะครับอ่า
อ๋อ สามรอบประมาณแสนประมาณแสนเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่แต่ถ้าของคุณป้าถ้าบอกว่าถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกเป็นเหรียญกลมอย่างเงี้ยเป็นพวกเหรียญกลม
ไม่ใช่เหรียญแบบอาจารย์ที่เก้าอาจารย์ที่เก้าเป็นเป็นไม่ใช่อย่างนั้นอันอย่างคุณว่าให้ทีแรกอ่ะ
อ๋อเหมือนกันเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะก็ยังอยู่แปดหมื่นเก้าหมื่นแสนอยู่ครับ
เหรอฮะ
ใช่ครับแต่ราคาจะถอยลงจากเดิม
อ๋อแปดหมื่นเก้าหมื่นแสนหนึ่ง
ใช่ตอนนั้นคุณป้าขายผมมาแสนสามหรือไงเนี่ย
แสนห้า
แสนห้าใช่ไหม
ค่ะค่ะ
น่ะ นั่นแหละเดี๋ยวนี้มันมันอยู่ประมาณนี้มันถอยลงเยอะ
เหรอฮะโอ้ลงเยอะขนาดนั้นเหรอฮะ
เยอะครับเยอะครับ
เอ๊ะทองราคาขึ้นทำไมลงเยอะขนาดนั้นอาจารย์
มันมันด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะเออด้วยเศรษฐกิจด้วยนะครับ
เศรษฐกิจด้วยอะไรด้วย
อ๋อเหรอฮะ
ความ
อ๋อเศรษฐกิจ
ใช่
นิยม
ตอนนี้ไม่ดีนะ
ใช่ครับใช่
อาจารย์แล้วพระเอเนี่ย อะไรล่ะ อืม พระร่วง
ครับ พระร่วงพระร่วงยังอยู่อ่าถ้าถ้าถ้าเป็นของแท้นะครับไม่ว่าจะเป็นของลพบุรี
พระ ค่ะ
หรือเป็นของสุโขทัยเนี่ยถ้าเป็นสนิมแดงเนี่ยราคาห้าแสนถึงล้านนะครับแล้วแต่
สนิมแดงอ่ะ
อ่าแล้วแต่
ถ้าเป็นอะไรนะเขาเป็นสนิมไม่ใช่สนิมแดงเขาเรียกอะไร
เป็นเป็นชินเงินครับ
เขียวเขียวอ่ะ
เขียวเขียวเหรอ
ค่ะ
เขียวเขียวเนี่ยอันตรายนะ
เหรอ
<laughs> ใช่ส่วนใหญ่มันต้องขาวนะครับถ้าขาวยังได้เป็นแสนอยู่เพราะกุช่างกลกุอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นชินเงิน
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
อ่าถ้าเขียวนี่ก็ต้องดูอีกทีว่าเขียวสนิมหรืออะไร
ก็วันไหนจะนัดพบอาจารย์ได้ไม่รู้นะเดี๋ยวก่อน
อะไรนะครับ
คุณป้าแข็งแรงขึ้นมาแล้วคุณจะป้าจะจะพบอาจารย์ท่านหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวผมไปหาวันไหนดีอ่ะผมกลับมาจากอีสานก่อนได้ไหมครับอาทิตย์หน้า
ค่ะ กลับมาจากอีสานพระอาจารย์บ้างตอนไหนจะได้ว่ามันมีหลายๆอย่างให้อาจารย์ดูว่าทำอะไรได้บ้าง
ครับ ได้ครับคิดถึงครับคิดถึงอยู่เหมือนเดิมครับ
อาจารย์คุณคุณคุณป้าคิดถึง
ครับ
คนคุณคิดถึงทุกคนแต่ว่าเจ้าของที่เอาให้อาจารย์เขานั้นน่ะ
อืม
ของไม่เล็กกันน่ะไม่เล็กก็เสียแล้ว
อ้าวจริงเหรอ
อ่า
อ๋อไอ้บ้านบ้านที่ว่ามีพระเยอะๆอะนะ
ก็เสียแล้วที่ว่าที่ไอ้ มีดอะไรที่คุณอาจารย์ไม่เอาไปอ่ะ
ครับ
อืม เขาเสียไปแล้ว
โอ้ โอ้ครับ
แล้วเขาจะ เขาก็มาถามถามแล้ว ลูกหลานเขาจะมาถามถามแล้วก็บอกเออเดี๋ยวจะติดต่อให้
ได้ครับ ครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมกลับมาเดี๋ยวผมโทรหาคุณป้าเนาะครับ
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวอาอาจารย์อาทิตย์หน้า
วันจันทร์เนี่ยวันจันทร์เนี่ยเดี๋ยวผมโทรหา
อาจารย์
ครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมผมเดินทางแล้ว
อาจารย์ไป คุณป้าไปโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนนะฮะ
จ้ะ
เพราะตอนนี้อาจารย์หมอก็นัดบ่อย
อ๋อครับ
ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
อ่าได้อะไรบ้างอาจารย์ก็ช่วยคุณป้าด้วยคุณป้าก็ช่วยอาจารย์ด้วย
ได้ครับได้ครับ
แต่ยังไงก็ดูแลซึ่งกันและกัน
ครับครับ
อันความกรุณาปณีจะมีใครมาครับก็หาไม่
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็มีอะไรโทรหาอาจารย์วันนี้ก็ขอความคิดถึงทุกคนสองคนสามคนนะคะ
โอ้ขอบพระคุณมากครับขอให้คุณป้าสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะ
ลูก หลานๆด้วยอ่า ขอทุกคนจงโชคดีคิดถึง
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ขอโชคดีนะคะเทพเจ้ารักษาเทวดาคุ้มครองค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ ครับ
นะ คุณป้าน่ารัก
น่าน่ารัก
น่ารักนะคะอะ
ครับ เดี๋ยวไปท่านก็ทำขนมจีนให้กินอีกอะ
<laughs> อ้าว พูดอย่างงี้เดี๋ยว
อร่อย
น่ะ เห็นไหม
น่ะฝีมือคุณนายผู้ว่าไม่ธรรมดา
อา ค่ะ
นะครับอืม
นะคะอ้าว นะคะ มีคำถาม
อืม
ก็ส่งมาได้เลยนะคะ เนี่ยตอนนี้กำลังมีการไลฟ์อยู่นะคะ
ครับ
พิมพ์ส่งมาได้เลย เดี๋ยวจะอ่านให้อาจารย์
สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเดี๋ยวตอบให้เลยนะ
ตอบ อา ตอบให้เลยส่ง เอส เอฟ มาค่ะ หรือว่าโทรเข้ามานะคะ
ครับผม
ศูนย์ สอง หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกหนึ่ง
หกเจ็ดหกหนึ่ง นะคะ โทรมาได้เลย
ครับ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณนะ ประมาณ สี่ นาทีเท่านั้นเอง
สี่ห้านาทีนั่งคุยกันไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบไปไหนวันนี้รายละเอียดของพระเนี่ยค่อนข้างที่กระชั้นนะครับอธิบาย
นะคะ อา อืม ค่ะ ใช่ๆ
อธิบายแล้วมันมันง่ายไง
อืม
มันง่ายมันดูความคมชัดมันดูความลึกความสมบูรณ์
ค่ะ
นะครับอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
อา
ดูกรรมวิธีการทำการสร้างมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรพระเนี่ยจะเรียนให้ทราบว่า
อืม
ถ้าเรารู้ วิธีการสร้างก่อน
ค่ะ
เราได้เปรียบ
อืม
อ๋อคนโบราณเขาทำอย่างนี้เหรอ
แบบนี้นี่เอง อา
อ๋อเอาขี้ผึ้งมาปั้นเป็นช่อเป็นก้านอย่างนี้โอ้แล้วก็เอาดิน
อืม ค่ะ
เอาดินพอกเหรอเอาดินโคลนละลายน้ำแล้วก็เอาตักราดตักราดเคลือบผิวหน้าก่อนอย่างนี้เหรออ๋อ
อา ค่ะ อะ
แล้วค่อยเอาดินเหนียวมาโปะอ้าวมีหนึ่งสาย
<chuckles> อ้าวสายต่อไปเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
เชิญค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
เฮ้ยผมอยากทราบว่าหลวงพ่อสิงห์ ไอ้ ไอ้ พุทธเนี่ยอย่างเมื่อกี้ออกรายการอยู่เนี่ย
ครับ
องค์เท่าไหร่ครับ
อะไรนะครับ
พุทธอ่ะพุทธพญาครุฑอ่ะ
ครุฑครุฑ
อืม
องค์ที่เมื่อกี้ก็มาออกมาออกรายการอยู่อ่ะองค์เท่าไหร่
เท่าไร สองหมื่น
องค์นี้ซื้อมาสองหมื่นครับ ไม่รวมตลับเพชร
รุ่นในปีสองสองนะ
ไม่รวม ใช่ครับใช่ครับ
แล้วผมไปติดต่อได้ไหนอ่ะ
ไปติดต่อได้ที่ไหน
หมายถึงจะเช่าจากอาจารย์ใช่ไหม?
อ๋อจะเช่าต่อใช่ไหม
เปล่า เอาแล้วนี่นี่นี่ผมไปเช่ากับต้นตอเปล่า
ผมไปเช่ากับต้นตอไหม
หมายถึงอันนี้ครุฑของใคร?
หมายถึงพี่พี่จะเช่าอย่างนี้เหรอ
ผมจะเช่าที่ไปหาอาจารย์ที่ไหนได้
ผมอยู่พันทิพย์ครับอยู่พันทิพย์งามวงวาน
อ๋อ
อะไรนะ
ห้างพันทิพย์งามวงวานครับ
ค่ายพันทิพย์ว่างามวงวาน
ครับ
อ๋อแล้วแล้วมีร้านอะไร เขียนว่าชื่ออะไร
มะหมวยนโม
อ่ะ ผมข้างพันทิพย์งามวงวาน
ครับผม
งามวงวานก็อยู่แถว
งามวงวาน
แถวลงไอ้ ไอ้ ไอ้อะไรอ่ะไอ้
อำอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ
อ๋อใช่ ถ้าไปดูของได้ไหม
นะครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
เอามีรุ่นนี้มีนะ
มีครับผมมีครับ
ครับแล้วราคาต่อรองไม่ได้
ซื้อมาสองหมื่นแล้วมันจะต่อรองไงอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ยังไม่รวมตลับนะครับมันตลับอีกเจ็ดหมื่นนะตลับแพงกว่าพระนะครับเนี่ย
อ๋ออย่างนั้นเหรอ ครับ
ตลับเป็นทอง
เพชรสิ
เอาเป็นเพชรด้วย ล้อมเพชร
แล้วเขามีเขามีไอ้ หุ้มตลับอยู่แล้วใช่ไหม
<laughs> ก็ผมมีตลับเพชรอยู่แล้วครับเพิ่งซื้อตลับมาเจ็ดหมื่นห้าเนี่ย
อ๋อครับครับครับ
ครับ
แล้วเบอร์นี้ใช่ไหมที่ผมถ้าไปถึง
เบอร์นี้เป็นเบอร์สถานีนะครับเป็นเบอร์
ไอ้
ค่ะ
ส่วนตัวเดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับ
ศูนย์ แปด สองห้าเก้าแปด
อ่าแล้ว
สอง สามห้าห้า
ครับ
ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ
ไลน์มาหน่อยสิว่าเบอร์เบอร์ไหนเบอร์ไหน
อ่ะ
นี่ครับเบอร์ไลน์ผมขึ้นให้แล้วนะครับคุณอาสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้จากหน้าจอทีวีได้เลยนะครับ
หรือว่า Memory เบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นแล้ว
อ่า memory memory เบอร์ไว้เลยนะครับอืม
นะคะแล้วก็ทักมาได้เลยนะคะอ่ะเวลาหมดแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรายการนะคะ
หมดแล้วเหรอ
กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะอาจารย์ดาและดิฉันออยต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที พี ไอ Biosan ดับกลิ่นปลอดภัย ไม่มีสารตกค้าง ลดปัญหาส้วมอุดตัน ท่อระบายน้ำอุดตัน บำบัดน้ำเสีย กำจัดกลิ่นในฟาร์มปศุสัตว์ เร่งการย่อยสลายขยะและลดกลิ่นเหม็น ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ปลอดภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยง